สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูพิกุลอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกค่ะ คุณครูพิกุลดีใจมากเลยที่ได้มาเจอเด็กๆอีกนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะหยุดปิดเทอมไป เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ น่าเห็นไหมครูพิกุลว่าแล้วเด็กๆต้องเป็นเด็กดีแน่เลย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำทำความสะอาดบ้านนะคะะดูแลตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองนะคะะและอย่าลืมป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ตอนนี้เราก็ยังต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะคะะเราก็ต้องดูแลตัวเองไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะะใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เราจะเริ่มเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่อง ต้นไม้ค่ะ เราจะเรียนเรื่องต้นไม้นะคะครูพิกุลมีเพลงมาฝากเด็กๆนี่มีเพลงฝากเด็กๆด้วย เด็กๆเต้นให้ครูพิกุลดูด้วยนะคะ เต้นไปพร้อมกับครูพิกุลเลยอ่าบางคนเต้นเป็นแล้ว บางคนยังเต้นไม่เป็น เดี๋ยวเราจะเต้นไปพร้อมกันนะคะ เพลงชื่อว่ากิ่ง ก้านใบอ่าไปเลยค่ะวันนี้กิ่งก้านใบจะจะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบจะจะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบจะจะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบอ่า เก่งมากค่ะ อย่าลืม ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ครูพิกุลดูด้วยนะคะ ครูพิกุลจะให้เด็กๆรู้จักต้นไม้ค่ะ ดูสิคะ บ้านครูพิกุลมีต้นไม้เยอะแยะเลยอ่าวันนี้ครูพิกุลจะสอนให้เด็กๆรู้จักต้นไม้สองประเภท คือต้นไม้ยืนต้น กับต้นไม้ที่มันเลื้อย มันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไม้เลื้อยค่ะ นี่คือพลูด่างนะคะ มันเป็นไม้เลื้อย มันก็จะเลื้อยไปตามเสาหลักที่เขาให้มันเลื้อยขึ้นไปเพื่อความสวยงามนะคะ ต่อไปเป็นต้นเดฟค่ะ เดฟนี้ก็จะเลื้อยเหมือนกันนะคะ ตามวัตถุที่เขาต้องการให้มันอยู่ อันนี้คือเคราฤาษีค่ะ สวยงามมากนะคะ มันก็จะห้อยย้อยลงมานะ เหมือนเคราของฤาษีเลย ต่อไปอันนี้คือเขาเรียกว่าม่านบาหลีค่ะ อันนี้ปลูกไว้ให้ร่มเงานะคะ มันเลื้อยขึ้นตามหลังคานะคะ สวยงามมาก ต่อไป เป็นไม้ยืนต้นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นดอกคูณ สวยงามมากนะคะ เขาก็จะปลูกตามท้องถนนต่างๆนะคะ ให้เวลามันออกดอกงามมาก ต่อไปนี่ก็ไม้ยืนต้นค่ะ ต้นมะม่วงค่ะ เป็นไม้ยืนต้น ต่อไปต้นมะยมค่ะ มะยมก็เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกันนะคะ ปลูกไว้กินผลของมันเปรี้ยวจี๊ดเลย
เด็กๆคะ รู้จักแล้วใช่ไหมคะ ไม้ยืนต้นกับไม้เลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยมันก็ใช้วิธีการเลื้อยไปในที่ต่างๆ อาศัยกิ่งไม้ อาศัยกำแพงเป็นที่เลื้อยของมันนะคะ อาศัยอยู่อย่างนั้น ส่วนต้นไม้ยืนต้นไม่ต้องอาศัยใครเลยนะคะ ยืนด้วยตัวของมันเองตั้งตรงเลย สูงโดดเด่นเลยนะคะ ทีนี้งานวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปต้นไม้ที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆว่า มีต้นไม้ยืนต้นไหม มีต้นไม้เลื้อยไหมนะคะ และมันชื่อว่าอะไรนะคะ เด็กๆวาดรูปต้นไม้ที่บ้านของลูกแล้วก็ ระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยเลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะช่วยกันตรวจนะคะ ไปแล้วค่ะ รักนะคะ